สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดัง วันนี้ทีมงานก็มีข่าวสารเลขเด็ดมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะแห่ส่องบ้านเลขที่งูจงอางยักษ์เลื้อยซุกห้องน้ำเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน นายทวีศักดิ์เจ้าหน้าที่ทีมปราบอสรพิษอาสาพิทักษ์งูจังหวัดสงขลาได้รับแจ้งจากนายนราธิปว่าพบงูจงอางขนาดใหญ่ขดตัวอยู่บริเวณข้างแปที่คนงานกำลังนอนเล่นโทรศัพท์โดยคนงานได้ยินเสียงเมื่อหันไปดูก็เจอจังๆภายในสวนปาล์มบ้านเลขที่ 44/7 หมู่ 2 ตำบลทับช้าง อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลาที่เกิดเหตุภายในห้องน้ำเก่าพบงูจงอางขนาดใหญ่กำลังชูคอขู่อยู่ข้างโถส้วมจึงใช้อุปกรณ์ในการจับสัตว์เลื้อยคลานแต่งูจงอางไม่ยอมให้จับกับชูคอสูงขึ้นขู่ไล่เจ้าหน้าที่จึงต้องใช้ความระมัดระวังในการจับซึ่งต่อมาสามารถจับงูจงอางไว้ได้ก่อนจะใช้มือเปล่านำมาวัดความยาวได้ 4.03 เมตรจึงนำใส่กระสอบเตรียมไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปซึ่งบรรดานักเสี่ยงโชคก็ไม่พลาดต่างนำเลขที่บ้านมาเป็นเลขเด็ดในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดนี้ซึ่งเลขเด็ดก็คือ 447 472 อย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีรับทรัพย์ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆจากช่องข่าวเด่นหวยดังกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ